น้ำสมุนไพรเอมิพลัสนะคะสกัดเข้มข้นมากๆเลยนะคะใครที่เป็นความดันเบาหวานไขมันมะเร็งนะคะน้ำพลูคาวค่ะก็จะช่วยบำรุงเลือดบำรุงระบบน้ำเหลืองในร่างกายเลยนะคะมหาลัยมหิดลนะคะเขาได้วิจัยออกมาแล้วนะคะว่าน้ำพลูคาวเนี่ยค่ะสามารถยับยั้งเนื้องอกและเซลล์มะเร็งในร่างกายได้นะคะที่สำคัญเลยนะคะใครที่น้ำเหลืองไม่ดีนะคะคุณต้องทานเลยนะคะเอมิพลัสของรัฐาเนี่ยนะคะเขาจะมีสารพรีโอไบโอติกไปช่วยเรื่องขับถ่ายได้ดีมากๆใครที่ท้องผูกบ่อยๆนะคะคุณต้องทานเลยนะคะที่สำคัญเอมิพลัสนะคะเขาจะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะหนึ่งขวดเนี่ยนะคะถ้าคุณสามารถทานส้มได้สิบกิโลเลยนะคะเอมิพลัสนะคะเขาจะมีสมุนไพรยี่สิบกว่าชนิดค่ะจะไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันที่ดีในร่างกายเลยนะคะหนึ่งเลยค่ะทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น เลือดคุณก็จะฝาดนะคะจะคุณจะเห็นบนใบหน้าเลยนะคะสองเลยนะคะใครที่มีระบบปัญหาเรื่องท้องผูกระบบขับถ่ายที่ไม่ดีนะคะเอมิพลัสช่วยคุณได้เลยนะคะจะช่วยเรื่องระบบขับถ่ายได้ดีมากๆเลยนะคะสามเลยค่ะด้วยอากาศตอนนี้ทุกวันนี้นะคะมันพร้อมทำให้เราเจ็บป่วยได้ง่ายขึ้นค่ะเอมิพลัสเนี่ยค่ะจะไปเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเราแข็งแรงเลยนะคะใครที่เป็นภูมิแพ้นะคะเบาหวานเนี่ยค่ะไขมันเนี่ยค่ะที่สำคัญมะเร็งเนี่ยค่ะคุณต้องทานเลยนะคะด้วยสมุนไพรธรรมชาติเลยนะคะเขาจะไปปรับสมดุลในร่างกายเราทำให้ร่างกายเราแข็งแรง ถ้าภูมิร่างกายคุณดีทุกอย่างคุณดีหมดนะคะต่อสู้กับทุกอย่างในในร่างกายเราได้เลยนะคะ เรามีภูมิดีระบบย่อยเราดีผิวพรรณเราก็จะดีหน้าเราก็จะเด็กลงด้วยนะคะ ทานง่ายมากเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ ใครที่เป็นมะเร็งนะคะเหมือนรัฐานะคะเช้าหนึ่งเป๊กก่อนนอนหนึ่งเป๊ก แต่ถ้าใครที่อยากดูแลสุขภาพนะคะให้คุณทานก่อนนอนหนึ่งเป๊กนะคะรับรองสุขภาพคุณดีมากๆเลยนะคะสนใจทักหารัฐาใต้โพสต์นี้นะคะหรือจะโทรมา ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สอง สาม หก ห้า ห้า หนึ่ง ค่ะอย่าลืมนะคะสุขภาพดีไม่มีขายเลยนะคะอยากได้ต้องหาเองนะคะ สำหรับวันนี้รัฐาต้องไปแล้วนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ